สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกทุกท่านครับที่มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ งัวก็คอกบ้านๆนี่แหละครับ เริ่มเลี้ยงจากตัวหนึ่งนะพี่น้องเด้อนี่ ผมก็ได้นำ มาเสนอพี่เสนอน้องครับ การเลี้ยงงัวครับบ่จำเป็นต้อง เลี้ยงทีละหลายเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็ต้องเลี้ยงจากเริ่มต้นจากตัวหนึ่งซะก่อนครับ เพื่อ ที่สิฮู้จักนิสัยใจคอมันเด้อพี่น้องเด้อว่า มันกินจั่งใด มันอยู่จั่งใด จั่งซี้นะครับพี่น้องก็คือว่าง่ายๆก็คือทำความเข้าใจกับงัวก่อนครับ เฮาค่อยเริ่มต้นไปเลี้ยงหลายเด้อพี่น้องเด้อ งัวตัวที่พี่น้องเห็นนี่ครับก็คือเพิ่นซื้อมา 40,000 ครับตั้งแต่ อายุยังน้อยครับ ประมาณ เจ้าของเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นซื้อมาจักเดือนครับผมก็ได้สอบถามเพิ่นอยู่ ก็มาอยู่เพิ่นได้หลายเดือนครับ เพิ่นก็ผสมแล้วครับนี่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นก็ซื้อมา 40,000 นะพี่น้อง เพิ่นได้ผสม KF31 ครับ ไว้ในท้องนะพี่น้องเดี๋ยวนี้ งัวก็ได้3เดือนแล้วครับ ในท้องก็3เดือนครับลูก KF31 ครับ และนี่ก็ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็คือเพิ่นจัดการคอกดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็คอกที่มันเปียกๆเพิ่นก็เคลียร์ขี้มาข้างนอกครับให้มันแห้งครับอันนี้ก็ ด่างเขียวครับเพิ่นเอิ้นด่างเขียวครับบางคนก็เอิ้นมุ้งเขียวครับมุ้งเขียวนี่ เพื่อที่ ป้องกัน ยุงครับยามกลางคืนนะพี่น้องป้องกันยุงยามคืนเพราะว่าตอนคืนมาเพิ่นก็ไล่เข้าคอกปึ๊บ เพิ่นก็เอา ด่างเขียวนี่ครับครอบลงเบิดเลยพี่น้อง ที่ป้องกันได้หลายอย่างครับอย่างเช่นก็อันแรกก็สิ่งที่สิมา กัดงัวเฮาก็คือหนึ่งก็เป็นซุมขี้เข็บเด้อพี่น้องเด้อ ป้องกันขี้เข็บได้แน่ครับเพราะว่าเอาลงพื้นแล้วก็เอาแนวทับ ตีนด่างไว้ครับก็สิป้องกันขี้เข็บได้ป้องกันงูครับซุมสัตว์มีพิษซุมเลื้อยคลานล่ะพี่น้องครับอันดับแรก อันดับที่สองก็ ยุงครับ ยุงกับแมลงวันครับซึ่งเป็นพาหะนำโรคครับอย่างเช่นก็ โรค ลัมปีสกินครับตัวนี้ก็สิป้องกันได้ครับแล้วก็โรคที่เป็น ตุ่ม นำตัวงัวครับที่เป็นแล้วบางคนเพิ่นก็ว่า โรคพยาธิภายนอกครับ มันก็ป้องกันได้อีกอย่างหนึ่งครับป้องกันได้ก็คือนี่แหละครับเอามุ้งเขียวลงสิล่ะพี่น้อง คอกเพิ่นก็อยู่ครับ คอกเพิ่นก็ดีครับพี่น้องก็คือมีอากาศถ่ายเทครับร่มรื่นดีครับ เขียวครับ นี่ผมซูมอันนี้ก็พี่น้องก็คือสิบ่เห็นดอกเนาะ เพราะมันเป็นแมงวันครับ แมงวันก็คือวิธีฆ่าแมงวันโดยที่อยากให้ตายง่ายๆครับ ก็คือเอาผงซักผ้าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สปอกกี้ครับ จักช้อนหนึ่งก็ได้ครับ เขย่าเขย่าแล้วก็ฉีดใส่มันครับ ยามกลางเว็นครับ ตายครับแบบนี้ ก็มาเบิ่งงัวครับ ว่าอายุเท่าใดครับ อันนี้ก็มีแข้วสองคู่พี่น้อง ก็เบิ่งอายุงัวเบื้องต้นครับพี่น้อง ก็จับปากเขาอ้าเบิ่งครับ ถ้ามีแข้วใหญ่ๆครับ สองคู่ก็คืองัวนี่ เห็นบ่พี่น้อง มีอายุ 2 ถึง 3 ปีเด้อพี่น้องเด้อ การเบื้องต้นง่ายๆครับ ก็คือ ที่ผมศึกษามา ส่วนมากเพิ่นก็อยากรู้จักอายุงัว เพิ่นก็สิเบิ่งสิเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้เพิ่นเชี่ยวชาญครับ ส่วนมากมันก็เบิ่งบ่ได้ดอกพี่น้องว่ามันสิมีแข้วจักคู่จักหยังครับ เพราะว่ามันบ่ค่อยอ้าปากให้เราเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เบิ่งได้สำหรับตัวเชื่องๆครับ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยครับ ต้นกล้วยสับบดผสมฮำให้กินครับ อยู่รอบข้างนี่ก็เพิ่นก็เฮ็ดดีครับพี่น้อง นี่ก็คือ นี่เลี้ยงกบนำครับนี่ อันนี้กบแม่พันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ครับ กบแม่พันธุ์ พอยามนั้นก็ออกลูกมาก็สิมาเลี้ยงใส่กระชังนี่ครับ นี่กระชังลูกกบครับพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งแบบเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ครับ หันหน้าไปไสก็มีแต่แนวอยู่แนวกิน บ่ว่าตั้งแต่สิเลี้ยงงัวครับ อย่างอื่นเฮาก็ปลูก ก็เลี้ยงไปนำครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ